เฮ้ย ยังไงครับตาหน้าหนึ่งทีไง ตาหน้าหนึ่งทีซะเลย อยากจะเข้ามา ผมไม่เข้าครับ เดเจนล่อด้วย นี่ อุ้ยมันมาแล้ว แย่เลยครับ ใจเย็นพี่ ผมรอเล่น อย่าทำผมเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย นึกว่าจะเล่นต่อ ไม่เล่นหรอ ขอกระดูกแล้วกันครับ เหมือนจะมีผู้เล่นใหม่หนึ่งคนนะ ก็คือ leatherface หรือเปล่า อืม เฮ้ย อืม อืม อีกหนึ่งทีครับ ซิซี่เอาด้วยเปล่า ซิซี่เอาด้วยเปล่า แค่นั้นแหละ ผมถามแค่นี้ น้องซิซี่เอาด้วยหรือเปล่า ผมอยู่นี่ครับ HitchHiker อืม ตาหน้าอีกหนึ่งทีไง เฮ้ย ตีไม่โดนเลยดิ หมุนอีกหนึ่งทีไง หมุนหนึ่งที หมุนอีกหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมุนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะตาย จะตายเลยครับ ใจเย็นพี่ จิ้มหลังหนึ่งทีไง แค่นั้นแหละ เหนื่อยทำไมครับ สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ตัวละครที่ชื่อว่า Sonny นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวชุดใหม่ของ Sonny นะครับ น่าจะเป็นชุดคอลเลกชันที่สามเนาะ ซึ่งคอลเลกชันนี้ก็มาพร้อมกับชุดยีนเลยครับ แล้วก็ชุดเอ่อของ killer เนาะที่เป็นชุดสูทครับ จริงๆก็มานานแล้วแหละตั้งแต่แบบน่าจะหนึ่งเดือนได้แล้วเนาะ คือผมก็แบบไม่มีโอกาสมาเล่นให้กับทุกคนดูสักที คือจริงๆผมจะอัดคลิปไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ลืมครับ ก็เลยเข้าไปดูคลิปในช่องครับว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เล่นตัวไหนบ้าง เอ้าเรายังไม่ได้ลงคลิปชุดใหม่ของ Sonny นี่หว่า ก็เลยแบบเอ้ยมาอัดคลิปดีกว่าครับ คือชุดใหม่ของ Sonny เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับ จริงๆไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะ <laughs> เป็นชุดที่แบบอันนี้ครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ แต่สำหรับผมคือแบบเนี่ยแหละมันก็ตามนี้เลยครับตามภาพที่เห็นโดยวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดูนะครับถึงสามชุดเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับก็มีแค่ลายเสื้อเนาะที่แตกต่างนะครับโดยชุดแรกเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นชุดนี้นะครับจริงๆก็มีหลายสีนะสีฟ้าสีชมพูสีดำครับแล้วก็สีเหลืองเนาะแล้วก็จะมีชุดที่เป็นลายชุดอย่างนี้ครับก็จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมนะคือก็เป็นแบบชุดลายขึ้นแค่นั้นแหละ <laughs> เพราะงั้นผมก็จะเล่นแบบแค่สาม skin แล้วกันก็อันนี้หนึ่งชุดครับอันนี้อีกหนึ่งชุดเนาะแล้วก็อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วกันครับคือชุดนี้ก็คล้ายๆกับชุดนี้นะผมว่าชุดนี้น่าจะสวยกว่าเพราะงั้นเราเล่นสามชุดแล้วกันครับคือมันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Sonny ครับชุดใหม่ที่เป็นคอลเลคชันที่สามเนี่ยในเกมมันจะสวยขนาดไหนครับเกมแรกครับกับ Sonny ในด่าน Structure House ครับมาพร้อมกับชุดคอลเลคชันใหม่ของ Sonny เนาะอันนี้น่าจะเป็นชุดคอลเลคชันที่สามหรือเปล่าหรือว่าสี่นะผมไม่แน่ใจจริงๆชุดนี้ก็มาตั้งนานเลยครับมาพร้อมกับชุดที่เป็นชุดยีนเนาะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสมารีวิวสักทีวันนี้ก็มารีวิวหน่อยละกันคือผมลืมไปแล้วเนี่ยเพิ่งไปดูคลิปในช่องมาครับว่าเอ้าเรายังไม่ได้รีวิวไปนี่หว่าโอเควันนี้เราต้องมารีวิวหน่อย คือชุดก็จะประมาณนี้เลยครับไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากเป็นกางเกงขาสั้นเนาะ คือแบบชุดสไตล์ไหนไม่รู้ผมเข้าไม่ถึง <laughs> ใครที่รู้ก็ฝากบอกผมด้วยคือผมเข้าไม่ถึงจริง ชุดนี้คือแบบเข้าไม่ถึงเลยขอโทษครับเพื่อน คือเมื่อกี้ Connie ยืนนิ่งนะแล้วผมวิ่ง <laughs> ขอโทษครับ เกมนี้ฝั่ง killer มีคุณลุงโบนครับ Hitchhiker แล้วก็ซิซี่นะ เกมนี้ข้างล่างไม่มี Leatherface นะครับ แต่ว่าข้างบนนี้ตัว trap ถึงสองตัวครับ แน่นอนว่าตรงนี้มี trap แน่นอน ใช่ไหม เฮ้ย มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมกลัวมากเลย เดี๋ยว เอามันเห็น ไอ้นี่เห็นได้ไง โปครับ มันโป อืม ตอนนั้นทีไม่โดนครับ โห ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทีเดียวเราเลือดส้มเลยครับ เราต้องเล่น safe นิดนึงนะเนี่ย Sonny บางมากครับ วันนี้เราเล่นสายที่เป็นสายเปิดประตูอยู่แล้วเนาะ แล้วเปิดประตูได้เร็วมาก ไม่ต้องห่วงเลย เก็บวิ่งครับ ผมวิ่งครับ แค่นั้นแหละ วิ่งมาตรงนี้เลย ไม่มีใครเห็น คือชุดผมมันเล็กไง ไม่มีอะไรเลย ใส่ขนาดนี้ถอดเถอะครับ เราเปิดประตูได้เร็วมากนะ เพราะงั้นน่าจะเปิดเสร็จครับโดนตีหนึ่งทีถือว่าเราเจ็บอยู่นะครับ เราอัพเลือดมาน่าจะสามสิบหน่วยเนาะ อุ๊ย อ๋อเพื่อนตกใจ ตกใจหมดเลย ไอเราก็คิดว่าใคร ผู้สายเงียบครับ เราต้องหยุดก่อน หยุดก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งเดินนะ คือจริงๆผมปิดแบตได้เร็วมากเช่นกันครับ ถ้าแบบ Leland เล่นให้ผมเนี่ย ผมเปิดให้ได้เลยนะ แบบเสร็จแน่นอนอะประตูนี้ผมคิดว่าน่าจะเสร็จเหมือนกันครับ น่าจะยังไม่มีใครรู้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเฝ้าเจนแน่เลย ประตูแดงเมื่อกี้ไม่มีคนเฝ้าเลยครับ แล้วคุณปู่เหมือนจะนั่งข้างบนด้วย เพราะงั้นเราก็ชิลเลยอุ้ยเราปิดประตูอัดเพื่อนปะ โทษทีครับ เออเพื่อนไปเปิดหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราปิดให้ครับ คือเราปิดเร็วอยู่แล้วไงเพื่อนไม่ต้องห่วง คือชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบไม่มีอะไรจริงๆนะ แบบ ขายร้อยสิบห้าบาทได้อย่างไร ดูดิ ชุดมีแค่นี้เลย <laughs> เป็นสไตล์ไหนผมยังไม่รู้เลยครับ ประตูเปิดหรือยังเนี่ยเพื่อนอุ้ยเจสซี่มา เจเปิดเลยครับ สวยผักมัน เดี๋ยวเราตันหน้า Leland ดีกว่า เราแกล้ง killer ไม่ได้แล้วแกล้งเพื่อนแล้วกัน ตายไปนะ โอเค รอดครับนึกว่าตาย รอดหรือเปล่า ตันหน้าหนึ่งที ตันหน้าหนึ่งที เฮ้ยไม่โดน อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งโอ้โห ไม่โดนทั้งสองรอบเลยครับ เกมที่สองครับกับ Sonny ในด่าน Gas Station ครับ และชุดรูปแบบที่สองของ Sonny เนาะในคอลเลกชันที่สามนะครับ จริงๆชุดก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากครับ เฮ้ยรองเท้าเหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่า ใช่ไหม เอออาจจะไม่เปลี่ยนครับ ผมอาจจะมั่ว แต่ว่าสี่ชุดเปลี่ยนแน่นอนเนาะ มีลายขึ้นแค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิม ไปดีกว่า คือแบบรีวิวแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยอะ <laughs> คือแบบมันไม่มีอะไรให้พูดจริงๆครับ คือชุดมันมีแค่นี้แหละ ทุกคนไม่ต้องหวังกับเกมนี้เลย ตอนนี้ทางเกมเหมือนจะมีการลดราคาหรือเปล่า เหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถมาซื้อได้ จริงๆราคาคุ้มมากนะ เมื่อก่อนมันราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยครับ แต่ตอนนี้ก็คือลดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ น่าจะถึงวันที่สามสิบหรือเปล่า ใครที่แบบว่า เอ้ยกำลังอยากเล่นอยู่ก็แนะนำให้ซื้อก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้องเล่นก็ได้ ดูผมเล่นไปก่อน แต่ซื้อตอนนี้ยังไงมันก็คุ้มครับ เพราะว่ามันลดราคาแบบเหลือถูกมากๆเนาะ มีคนหลายคนที่อยากเล่นนะครับ แล้วก็ยังยังลังเลอยู่ ผมว่าไม่ต้องลังเลแล้วล่ะ เพราะว่าราคามันถูกมากแล้วอะ ร้อยหกสิบบาทครับ แบบลดลดถูกที่สุดเท่าที่จะเคยมีมาเลยครับ <laughs> โอ้โห คือแบบใครที่ซื้อตอนนี้คุ้มมาก เดี๋ยวก่อน เกมนี้มีใครบ้างเนี่ย มี Leatherface ครับ ซิซี่ แล้วก็ Hitchhiker นะ มันเป็นด่านฝนตกครับ โอ้โห ไม่ชอบเลย น้องซิซี่อยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราเปิดประตูตรงนี้แล้วกันครับ ผมว่า Hitchhiker น่าจะวาง trap ไว้ที่แบตเตอรี่แน่นอน เพราะงั้น gen น่าจะว่างครับ ถ้าไม่มีใครเช็คผมก็ออกได้เลยอะเฮ้ย มีเพื่อนเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวก่อน รีบเกิน รีบเกินไปเปล่าน้อง ไม่รอเลยดิ เดี๋ยวเอา pick lock ไปอีกหนึ่งอันแล้วกันครับ เหมือนจะมีคนมาเนี่ย แต่เพื่อนน่าจะเปิดประตูเสร็จแล้วครับ เฮ้ย ยังไงครับ ตันหน้าหนึ่งทีไง ตันหน้าหนึ่งทีซะเลย อยากจะเข้ามา ผมไม่เข้าครับ เดเจนล่อด้วย นี่ อุ้ยมันมาแล้ว แย่เลยครับ ใจเย็นพี่ ผมรอเล่น อย่าทำผมเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย นึกว่าจะเล่นต่อ ไม่เล่นหรอ ขอกระดูกแล้วกันครับ เหมือนจะมีผู้เล่นใหม่หนึ่งคนนะ ก็คือ Leatherface หรือเปล่า อืม เฮ้ย อืม อืม อีกหนึ่งทีครับ ซิซี่เอาด้วยเปล่า ซิซี่เอาด้วยเปล่า แค่นั้นแหละ ผมถามแค่นี้ น้องซิซี่เอาด้วยหรือเปล่า เฮ้ยมาเลยครับ อืม เฮ้ยเขาปิดประตูก่อนที่ผมจะปิดว่ะ กลัวโดนตันหน้าหรอ เจี๊ยบ ยังไง ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่เหรอ ผมอยู่นี่ครับพี่ชายเกอร์ อืม ตันหน้าอีกหนึ่งทีไง ตันหน้าอีกหนึ่งทีแล้วย่อใส่ อืมอืม toxic ไม่ควรนะครับทุกคน <laughs> ไม่ควรทำแบบนี้ เดี๋ยวผมจิ้มหลังเขาอีกทีหนึ่งแล้วออกแล้วกันครับ อย่าเล่นเยอะนะ สงสาร เฮ้ย ตีไม่โดนเลยดิ หมุนอีกหนึ่งทีไง หมุนหนึ่งที หมุนอีกหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะตาย จะตายเลยครับ ใจเย็นพี่ จิ้มหลังหนึ่งทีไงแค่นั้นแหละเหนื่อยทำไมครับ ผมจะตายแล้วอะผมไปดีกว่าไม่เล่นละเลือดแดงเลยครับไปโดนอีกทีนึงน่าจะเกือบตายเลยครับเกมที่สามครับกับ Sonny ในด่าน Family House ครับและชุดรูปแบบที่สามครับในเซตคอลเลคชันที่สามเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยครับเป็นชุดลายเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นลาย ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้เลยจบเลยครับ วิ Leatherface อยู่ตรงนี้ ใจเย็นพี่ ใจเย็นนะครับ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ตันหน้าหนึ่งทีไงสตาร์ทเลื่อยทำไม มาสตาร์ทเลื่อยใส่ผมเลยครับ ขึ้นมา มันมาแล้ว อุ๊ยโดดไปก่อนครับ โดดไปก่อน โอ้โหคือเปิดมาต้นเกมก็จะตายเลยเหรอใจเย็นพี่ ใจเย็นก่อนครับ ข้างในไม่มี pick lock ด้วยนะ โอ้ pick lock ทำไมเกิดแปลกจังเลยเกมนี้ ตรงนั้นก็ไม่มีอ่ะ ผมต้องไม่เอาตรงนั้นที่เดียวเลยเหรอ แย่เกิน แล้วข้างล่างมี Leatherface ด้วยครับเกมนี้มี Leatherface คุณลุง HANDS แล้วก็น้องซิซี่นะ ซึ่งเกมนี้เล่นยากอยู่แล้วแล้วแบบเจอตัวโซนแบบนี้แย่แล้วครับ ประตูก็ยังไม่ได้เปิดเลยตึกบานที่เปิดไม่ได้ตอนนี้เพราะ Leatherface ครับ Leatherface เขา เขาโซนตึงเกินโอเคเพื่อนเปิดเลยครับ ไม่เหมือนมันจะขึ้นไปแล้วปะ ใจเย็น เกมนี้ไล่ดุเกินโอเคประตูเปิดสองบานเลยครับ คือจริงๆผมอยากไปโดดหน้าต่างนะแต่ว่าน่าจะโดดยากครับ เพราะว่าเราเลือดน้อยด้วย เกมนี้ต้องเล่น safe นิดนึงครับใส่ฟิวก็ไม่ได้ด้วยมีคุณลุง HANDS แย่ละทำไงดี ทำไงดีครับทุกคน อุ๊ย ตรงนี้มีคน ข้างบนมีหนึ่งคนครับ ตรงนี้คือ Leatherface นะ มีคนลงไปข้างล่างหรือเปล่า เอ่อยังไงครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคไปเลยครับ ไปต่อ เราไปฝั่งนี้แล้วกันโอ้โหไปไม่ได้ ต้องมีกระดูกครับ โอ้แล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้ทำอะไรกันวะเนี่ยอยู่กันแบบเยอะมาก ทำอะไรกันครับเพื่อนๆ ไม่เหนื่อยผมป่ะ โอเค ไปครับ เราเปิดประตูฝั่งนี้แล้วกัน เปิดประตูหน้าบ้าน มันไปหลังบ้านกันหมดแล้ว อุ๊ยมันเห็นผมปะเนี่ย โหน่ากลัวมากเลย ไม่เป็นไรเราเปิดเสร็จแล้วครับ น้องซิซี่อยู่ข้างหลังเหรอปะ ผมหลอนมากตอนนี้ ออร่าเหลืองเต็มบ้านไปหมดเลย เตเจนเราวิ่งครับแค่นั้นแหละ คุณลุงแฮนน่าจะไปแบตเตอรี่เพราะงั้นเราน่าจะรอด เดี๋ยวเราเปิดประตูตรงนี้ไว้ก่อนครับ เปิดได้วิ่ง ถึงเวลาเตะ gen เราเตะช้านิดนึงครับ แต่ว่า HANDS อยู่หลังบ้านนะ ผมว่าน่าจะทัน รีบเตะ Sonny ก่อนที่มันจะมา HANDS มันอยู่หลังบ้าน เรียบร้อย ไปครับ ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะวิ่งทันหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมว่าคุณลุง HANDS น่าจะอยู่หลังบ้านนะ โอเค เพื่อนเปิด basement ด้วยครับ เพราะงั้นเราน่าจะรอดหรือเปล่า ซิซี่มา HANDS ไม่ได้มาครับ เพราะงั้นเรารอดละ เรียบร้อยอันนั้นซิซี่เหลือเพื่อนวะน่ะ น่าจะเพื่อนเลยครับ ใช่เพื่อนเราไหม เพื่อนเราอยู่นี่ น้องซิซี่กับคุณป้าเวอร์จิเนียหรือเปล่า ชุดสีแดง คืออยู่ไกลเหลือเกินมองไม่เห็น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราออกกันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไม่รอดเนาะ อย่าเล่นเยอะ ด่านนี้มาเล่นยากครับ
I saw something sitting on your bed.